คนเฮาถ้าพอในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าคู่คนคู่ประเทศคิดได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอประมาณบ่โลภล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป็นสุข เกษตรพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ต้านก่ำลังหื้อเกียรติติดต๋ามฮับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จังหวัดเจียงใหม่ จากนี้ไปขอเจิญต้านฮับฟังรายการ ม.ก.พบประชาชน ช่วงเกษตรสุขภาพเจ้า
นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก.หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
ขอเจิญหญิงชายพี่น้องตั้งหลายมาแอวกาดมันม่วนขนาดจนมาแอวกาดของเฮาของขายปลาเลอะมีถั่วเน่าเมอะหอมขาวของกิน บ้านเฮามีแผวบะนาวบาถั่ว จิ้นส้มแคบหมูมีตึงปลาทูไส้อั่วฟักแฟงแตงถั่วเจิญมากาดนัดมอกอของกินปืนเมืองมีน้ำพริกห้าพริกหอมน้ำปูใส่อ้อมเอาไปกินกับหน่อไล
บ่ดีลืมนะเจ้า มาพบกับหน้าสีเขียวครอบครัวมก.หลังโควิด -19 เริ่มวันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป กับหน้าสีเขียวครอบครัวมก.สปะของดีบ้านเฮา ตึงก้าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก.ผลิตเองจำหน่ายเอง ราคาเป็นกันเอง ก็วันเสาร์ 8 โมงเช้าเป็นต้นไป ที่สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ โทรศัพท์ 053 040228 แล้วพบกันนะเจ้า สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคุตัน ปิ๊กมาพบกับรายการมก.พบประชาชนช่วงเกษตรสุขภาพเหมือนเช่นเคย กับทีมงานสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ AM Stereo ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ คลื่นสายสุดออกอากาศใน8จังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลก ข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับในที่ดำเนินรายการนำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากท่านฟังกัน หูก่อนหูตันป้องกันได้เจ้า วันนี้แสงเทียนเนียมทรัพย์รับหน้าที่ดำเนินรายการทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ วันนี้มาพร้อมกับทีมงานคุณหมอจากศูนย์อนามัยที่1เชียงใหม่ กรมอนามัยก็มีคุณหมอนงนุชภัทรอนันตนพเป็นผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่1เชียงใหม่นั่นเองค่ะ วันนี้มาติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพกันต่อนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของวัคซีนคู่สู้หน้าฝนนะคะ รายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปขอความรู้จากคุณหมอกันดีกว่า ได้รับเกียรติจากคุณหมอ สิดาพันธ์ยุตบุตรค่ะนายแพทย์เชี่ยวชาญรองผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่1เชียงใหม่กรมอนามัยอยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ฟังกันนะคะเราไปพบกับคุณหมอกันดีกว่าสวัสดีค่ะคุณหมอสิดาพันธ์ยุตบุตรค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านและก็สวัสดีคุณแสงเทียนด้วยค่ะ
ค่ะคุณหมอคะมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะวันนี้มาติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับวัคซีนกันบ้างโดยเฉพาะวัคซีนคู่สู้หน้าฝนนะคะคุณหมอคะทำไมถึงมีการรณรงค์วัคซีนคู่สู้หน้าฝนกันล่ะคะคุณหมอคะ
เราก็ต้องกล่าวก่อนว่าวัคซีนคู่เนี่ยคืออะไรคนจะเอ๊ะวัคซีนคู่คู่อะไรกันบ้างก็คือคู่นี้คือคู่วัคซีนคู่โควิดกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะอันนี้ก็คือคำว่าวัคซีนคู่ คือจริงๆแล้วนะคะคือในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาที่มีการระบาดของโรคโควิด การฉีดวัคซีนก็เป็นมาตรการสำคัญที่ทำให้ทุกๆประเทศนะคะผ่านวิกฤตมาได้แต่ว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเรามีการจัดกิจกรรม ให้คนมารวมกันเป็นหมู่มากอะค่ะก็ทำให้เหมือนมีแนวโน้มว่าจะมีผู้ป่วยแล้วก็ผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 เนี่ยเพิ่มมากขึ้นประกอบกับข้อมูลทางระบาดวิทยาค่ะคาดการณ์ว่าในช่วงหน้าฝนเนี่ย ทั้งโรคโควิด -19 แล้วก็ไข้หวัดใหญ่อาจจะมีการระบาดเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มของคนที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนหรือไม่ได้รับเข็มกระตุ้นนะคะซึ่งกลุ่มพวกนี้ค่ะจะมีโอกาสเสี่ยงที่จะป่วยหนักและเสียชีวิตได้ทางกระทรวงสาธารณสุขจึงขอเชิญชวนกลุ่มเป้าหมายตามเกณฑ์เข้ารับวัคซีนนะคะทั้งสองอย่างก็คือวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วก็วัคซีนป้องกันโควิด -19 หรือโควิด -19 ค่ะให้เป็นวัคซีนประจำปีนะคะเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันลดการป่วยหนักการเสียชีวิตนะคะแล้วก็ส่งผลดีต่อทั้งสุขภาพของตัวเราป้องกันคนในชุมชนแล้วก็เป็นการรักษาระบบสาธารณสุขและเศรษฐกิจของประเทศไว้ด้วยค่ะ
เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะคู่ก็คือไข้หวัดใหญ่แล้วก็
ฉีดโควิดค่ะ
วัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 นั่นเองนะคะและทำไมถึงต้องเป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วก็วัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ซึ่งวัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นสายพันธุ์ไหนอย่างไรบ้างนะคะคุณหมอศิลพันธ์ยุตบุตรคะ
ค่ะ คือการที่เราให้วัคซีนในคนเยอะๆเนี่ยค่ะเพราะว่าเราหวังผลอยากให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในประเทศให้อยู่ในระดับสูง และเพียงพอกับการป้องกันโรค โดยเฉพาะพวกกลุ่มเสี่ยงต่างๆนะคะ ที่เสี่ยง กลุ่มเสี่ยงเนี่ยจะมีเสี่ยงต่อการป่วยหนักแล้วก็เสียชีวิตได้นะคะก็และในช่วงหน้าฝนอย่างที่บอกนะคะว่าโรคพวกเชื้อไวรัสต่างๆโดยเฉพาะอย่างไข้หวัดใหญ่แล้วก็โควิดเนี่ยเขามีแนวโน้มว่ามันจะระบาดค่อนข้างเยอะค่ะการที่เราได้รับวัคซีนทั้งสองโรคควบคู่กันไปเนี่ยมันก็จะเป็นมาตรการสำคัญที่ช่วยป้องกันคนกลุ่มเสี่ยงแล้วก็คนรอบข้างได้ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดกิจกรรม เรื่องของวัคซีนคู่สู้หน้าฝนนะคะเพื่อให้ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงค่ะ ได้ตระหนักแล้วก็มารับวัคซีนทั้งสองเลยก็คือ มาทีเดียวก็ได้ทั้งสองวัคซีนฉีดพร้อมกันได้เลยค่ะเพื่อลดความรุนแรงแล้วก็ลดเสียชีวิตนะคะ สำหรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็จะเป็นคือวัคซีนโควิดเนี่ยก็คือทุกคนสามารถฉีดได้ไม่จำเป็นต้องมีกลุ่มเสี่ยงนะคะแต่สำหรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่มันก็จะมีกลุ่มเฉพาะว่า กลุ่มไหนที่เขาให้เหมือนงบประมาณมาเพื่อจัดสรรให้ฉีดโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะซึ่งวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่ได้รับการคัดเลือกก็คือจะป้องกันได้ทั้งสายพันธุ์ A และก็สายพันธุ์ B ค่ะซึ่งประสิทธิภาพก็คือสามารถป้องกันไข้หวัดใหญ่ได้แล้วก็ควบคู่กันไปนั้นก็คือเราก็มาฉีดวัคซีนโควิดที่มีอยู่แล้วเนี่ยค่ะก็คือจะได้ป้องกันได้ทั้งสองโรคเลยค่ะ
ค่ะ เหมือนกับ มาครั้งเดียวยิงได้พร้อมกันเลยค่ะทั้งสองวัคซีนนะคะแต่หลายท่านก็บอกว่าเอ๊ะการฉีดวัคซีนพร้อมกันทั้งสองชนิดเนี่ยค่ะคุณหมอคะจะมีผลกระทบหรือว่ามีผลข้างเคียงต่อร่างกายอย่างไรบ้างหรือเปล่าคะคุณหมอสิทธพันธ์ค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะจากข้อมูลทางการแพทย์นะคะที่เราฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เราฉีดมาหลายสิบปีละแล้วก็โควิดแล้วก็เริ่มมาฉีดที่ช่วงที่มีการระบาดนะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดจากข้อมูลทางการแพทย์นะคะทั้งสองตัวนี้จะฉีดพร้อมกันนะคะไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของผลข้างเคียงค่ะสามารถฉีดพร้อมกันได้เลยแล้วก็ไม่ต้องรอระยะห่างคือเมื่อก่อนตอนในช่วงแรกๆอะค่ะ เราก็กลัวเพราะเป็นวัคซีนใหม่เนาะวัคซีนโควิดเราก็ไม่กล้าที่จะให้ฉีดพร้อมกับตัวอื่นเพราะกลัวผลข้างเคียงหรือผลอะไรที่มีผลต่อกันแต่ตอนนี้ค่ะเรารับวัคซีนกันมาหลายปีละข้อมูลทางการแพทย์บอกว่าไม่มีผลอะไรสามารถฉีดพร้อมกันได้เลยแล้วก็เป็นการเพิ่มการเข้าถึงด้วยเพราะว่าถ้ามาครั้งเดียวแล้วได้ฉีดทั้งสองโรคเนี่ยกลับมาสองครั้งฉีด ทีละโรคทีละโรคเนี่ยส่วนใหญ่คนจะไม่มาสองครั้งคนจะชอบมาครั้งเดียวแล้วก็ได้สองโรคมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถฉีดพร้อมกันได้เลยไม่มีผลข้างเคียงใดๆค่ะ
ค่ะมั่นใจได้นะคะสำหรับผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะแล้วก็ประชาชนทั่วไปที่อยากจะฉีดวัคซีนคู่สู้หน้าฝนกันนะคะทางป้องกันไข้หวัดใหญ่แล้วก็โควิด
ค่ะ ค่ะ
-19 นะคะแต่บางท่านก็อาจจะบอกว่าถ้าหากว่า ฉีดไม่พร้อมกันจะได้ไหม จะต้องเว้นระยะห่างนั้นสักเท่าไหร่ถึงจะต้องฉีดวัคซีนชนิดไหนก่อนหลังดีคะคุณหมอสิทธพันธ์ยุทธบุตรคะ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วถ้าฉีดไม่พร้อมกันก็ไม่เดี๋ยวนี้ไม่มีระยะห่างแล้วค่ะพร้อมเมื่อไหร่ก็มาฉีดได้ตลอดเลยเนี้ยค่ะแล้วก็ จะฉีดตัวไหนก่อนตัวไหนหลังก็ได้ค่ะเพราะว่าวัคซีนทั้งสองตัวเนี่ยไม่มีผลอะไรต่อกันนะคะก็สามารถจะเลือกตัวไหนเอาที่เราสะดวกเลยค่ะว่าวันนี้เราจะขอตัวนี้ก่อนวันนี้เราจะขอตัวนี้ก่อนแต่เราต้องคิดว่า การที่รอไปนานๆภูมิคุ้มกันมันก็จะเกิดทีหลังเกิดนานไปอีกโอกาสเสี่ยงติดเชื้อก็จะเยอะเพราะนั้นการที่มาฉีดพร้อมกันเนี่ยมันก็จะได้เริ่มสร้างภูมิคุ้มกันทีเดียวไปเลยแทนที่ว่าเราจะไปรออีกครั้งหนึ่งภูมิอีกโรคหนึ่งมันก็จะเกิดทีหลังเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสเสี่ยงที่ติดเชื้อไหมค่ะในช่วงที่เรารอ ค่ะ
ค่ะ เพราะนั้นก็อยากจะเชิญชวนนะคะ แล้วประชาชนกลุ่มเสี่ยงใดบ้างคะคุณหมอคะกลุ่มเสี่ยงที่ควรจะมารับการฉีดวัคซีนคู่เนี่ยค่ะคุณหมอสิทธพันธ์ยุทธบุตรค่ะ
ค่ะคือถ้าให้เรื่องของวัคซีนโควิดนะคะทุกคนสามารถฉีดได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะแล้วก็โดยเฉพาะคนที่จะต้องฉีดก็คือในกลุ่มของบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขแล้วก็ประชาชนกลุ่มเสี่ยง6โรค6 ถึง 8อะค่ะนี่อาจจะเป็นอายุผู้คนอันสูงอายุนะคะอายุมากกว่า65ปีซึ่งเป็นแฟนพันธุ์แท้ของรายการอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ผู้ที่มีโรคเรื้อรังต่างๆแล้วก็หญิงตั้งครรภ์อันนี้ค่ะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะต้องมาฉีดวัคซีนโควิด ส่วนวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะก็คือจริงๆแล้วเด็กคือตั้งแต่อายุ6เดือนเป็นต้นไปเนี่ยก็สามารถฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้เหมือนวัคซีนโควิดเหมือนกันก็ตั้งแต่อายุ6เดือนเป็นต้นไปก็จะมีวัคซีนให้ฉีดเนี่ยค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะถ้าในกรณีของการที่อยากได้รับวัคซีน ฟรีของไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันจะมีกลุ่มเสี่ยงเฉพาะที่เขากำหนดไว้ว่ากลุ่มแบบไหนโรคแบบไหนที่จะได้รับวัคซีนฟรีแต่อย่างไรก็ตามก็คือถ้าไม่ได้รับการฉีดวัคซีนฟรีเนี่ยเราก็สามารถไปฉีดหาฉีดได้หลายที่ค่ะเพราะตอนนี้ราคาของวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันก็ย่อมเยาลงไปแล้วไม่ได้แพงเหมือนสมัยก่อนค่ะแต่ว่าเพื่อเพิ่มความครอบคลุมของการฉีดให้ได้มากขึ้นเวลาจะฉีดไข้หวัดใหญ่ที่สถานบริการของรัฐอะค่ะตอนนี้เขาลดค่าบริการจาก60 บาทเหลือ20 บาทถามว่าไอ้20 บาทเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรเขาจะรวบรวมไว้ในการที่จะเป็นงบประมาณในการจัดซื้อวัคซีนไข้หวัดใหญ่เพิ่มเพราะว่าถามว่าปีนี้ได้รับการจัดสรรมา 5,200,000 โดสแต่ว่ามันก็ไม่เพียงพอกับประชาชนทั้งประเทศอะค่ะเพราะนั้นเขาก็อาจจะมีการเก็บค่าบริการเพื่อว่ารวบรวมเงินตรงเนี้ยไปซื้อวัคซีนไข้หวัดใหญ่เพิ่มขึ้นเพื่อจะได้ให้มีกลุ่มที่คนได้ฉีดวัคซีนฟรีกันเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะลดลงนะคะ ค่าบริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ใช่ไหมคะหมอคะจาก 60 บาทเหลือ20บาทนะคะกรณีที่
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงใช่ไหมคะหมอคะค่ะถ้ากลุ่มเสี่ยงนี่ก็
คือค่าวัคซีนนะคะฟรีในกลุ่มเสี่ยง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ส่ วนกลุ่มไม่เสี่ยงเนี่ยคืออาจจะไม่ได้รับการจัดสรรฟรีแต่ว่าค่าบริการ จะลดลงค่ะ
ค่ะอ๋อนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคเรื้อรังกลุ่มผู้หญิงตั้งครรภ์กลุ่มเสี่ยงอื่นๆแล้วก็อยู่คือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะคุณหมอคะฟรี
ค่ะ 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 แต่กลุ่มเสี่ยงของไข้หวัดใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีการกำหนดเฉพาะค่ะคุณแสงเทียนก็อย่างเช่นหญิงตั้งครรภ์ค่ะอายุครรภ์มากกว่า4
อ่ะ ค่ะ
เดือนเป็นต้นไปอันเนี้ย ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง7โรคที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเด็กค่ะเด็กอายุ6 เดือนถึง2 ปีแล้วก็ผู้ที่มีโรคเรื้อรัง7กลุ่มโรคค่ะคือโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังหอบหืดหัวใจหลอดเลือดสมองไตวายผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างการได้รับเคมีบำบัดผู้ป่วยเบาหวานแล้วก็บุคคลที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไป คนที่เป็นโรคทาลัสซีเมียและผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องรวมถึงผู้ที่ติดเชื้อ HIV ที่มีอาการค่ะคนอ้วนค่ะที่มีน้ำหนักมากกว่า100 กิโลกรัมหรือว่าค่า BMI มากกว่า 35 กิโลกรัมต่อตารางเมตรแล้วก็ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้ค่ะเป็นกลุ่มที่ได้รับการจัดสรรวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีมาให้ค่ะ
ค่ะอ๋ออันนี้คือประชาชนกลุ่มเสี่ยง7โรค
ใช่ค่ะ
กลุ่ม กลุ่มนี้
แต่ว่าของโควิดเนี่ย
ค่ะ
ไม่เสี่ยงก็ฉีดได้ค่ะไม่เสียค่าบริการค่าวัคซีนใดๆสามารถมาฉีดได้ตามกำหนดเวลาทั้งคนที่ไม่เคยฉีดเลยหรือว่าคนที่อยากมาเข็มกระตุ้นค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นกลุ่มเสี่ยงที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่หรือว่าวัคซีนโควิดมาก่อนก็สามารถมารับวัคซีนคู่ได้หรือไม่คะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะมารับได้ในสถานบริการของรัฐทุกที่ค่ะ
ค่ะ คือของรัฐนี่อย่างบ้านเรานี่ส่วนใหญ่ก็จะมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหรือว่ารพสตอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะหรือว่าโรงพยาบาล
ค่ะ ได้ค่ะก็ทั้งโรงพยาบาลของรัฐโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลจังหวัดแล้วก็รพสต.ได้ค่ะในส่วนของศูนย์อนามัยที่1ก็ให้บริการค่ะโรงพยาบาลแม่และเด็กก็คือตอนนี้ค่ะก็เปิดให้บริการฉีดวัคซีนโควิด ทุกเข็มทุกกลุ่มอายุนะคะตั้งแต่6 เดือนเป็นต้นไปค่ะทุกวันศุกร์ของแต่ละเดือน นะคะก็คือหรือตามประกาศนะคะก็คือตั้งแต่8 โมงถึงเที่ยงค่ะแต่ว่าในส่วนของวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตอนนี้เรายังไม่ได้รับการจัดสรรจากสปสช.เพราะเราประกาศอีกนิดนึงค่ะจากในหน้าเว็บไซต์ของศูนย์อนามัยที่1ว่าตอนนี้ได้รับจัดสรรวัคซีนไข้หวัดใหญ่มาหรือยังถ้าได้แล้วและท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงท่านก็สามารถมาขอรับบริการได้ที่
ค่ะ
โรงพยาบาลแม่และเด็กหรือว่าสถานบริการใกล้บ้านเหมือนกันค่ะเพราะว่าตอนนี้แต่ละโรงพยาบาลเนี่ยมีวัคซีนโควิดแน่นอนแต่ว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยเราประกาศนิดนึงว่าเขาจะจัดสรรมาเมื่อไหร่แต่คงไม่นานเกินรอค่ะเร็วๆนี้
ค่ะ
การสร้างภูมิคุ้มกันของทั้งสองโรคเนี่ยค่ะก็เป็นมาตรการสำคัญนะคะที่เราจะพยายามป้องกันช่วยป้องกันปกป้องกลุ่มเสี่ยงแล้วก็คนรอบข้างด้วยคือถ้าถึงแม้กลุ่มเสี่ยงได้ฉีดกลุ่มไม่เสี่ยงไม่ได้ฉีดคือกลุ่มเสี่ยงไม่ได้ เป็นโรคคนรอบข้างก็ปลอดภัยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยว่าอยากจะให้ช่วยกันสื่อสารว่าให้ฉีดวัคซีนคู่สู้หน้าฝนคือส่วนใหญ่วัคซีนไข้หวัดใหญ่อะค่ะไม่มีปัญหา คนจะขอแย่งกันฉีด5 ล้านกว่าโดสเนี่ยส่วนใหญ่ทุกๆปีเนี่ยจะฉีดกันเกือบ 95% แต่ว่าวัคซีนโควิดนะคะช่วงแรกก็แย่งกันเหมือนกันค่ะแต่ช่วงนี้ทุกคนก็เหมือนกับว่าอาการมันก็ไม่ค่อยรุนแรงก็เลยไม่ค่อยอยากฉีดแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ยังมีคนที่มีรุนแรงอยู่เพราะฉะนั้นคนไหนที่ยังไม่ได้รับการฉีดเพราะว่ากลัวเรื่องของผลข้างเคียงตอนนี้ค่ะเราก็เห็นแล้วว่าคนมาฉีดกันเยอะผลข้างเคียงก็ไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็คนไหนที่ยังไม่ได้รับเข็มกระตุ้นก็สามารถมารับได้เลยเพราะว่าเราจะได้ป้องกันในเรื่องของโรคทั้งโรคโควิดและก็โรคไข้หวัดใหญ่ค่ะ
ค่ะเพราะนั้นมารับวัคซีนคู่กันดีกว่านะคะสู้หน้าฝนนะคะคุณหมอเนาะก็อย่างที่คุณหมอเชิญชวนไปนะคุณหมอสิดาพันธ์ยุตบุตรค่ะนายแพทย์เชี่ยวชาญรองผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่1เชียงใหม่กรมอนามัยนะคะมีวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ด้วยโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง7กลุ่มนะคะที่คุณหมอเล่าให้ฟังนะคะทั้งกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะผู้หญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์4เดือนเนาะแล้วก็ผู้ป่วยโรคเรื้อรังเด็กอายุ6เดือนนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
หลายกลุ่มนะคะ ก็สามารถจะไปรับวัคซีนกันได้กลุ่มเสี่ยงนี่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะไปโรงพยาบาลของรัฐแต่ว่ากลุ่มอื่นที่ไม่ได้อยู่กลุ่มเสี่ยงแต่ว่าอยากฉีดก็ไปรับบริการได้อาจจะมีค่าใช้จ่ายอีกนิดนึงก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะคะคุณหมอเนาะ แล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะคุณหมอค่ะก็สามารถจะไปรับบริการได้เลยใช่ไหมคะตอนนี้รวมถึงที่ศูนย์อนามัยที่1เชียงใหม่เราหรือว่าโรงพยาบาลแม่และเด็กเดิมนะคะก็สามารถจะไปรับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดทุกเข็มนะคะได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกวันศุกร์ใช่ไหม
คือตอนนี้วัคซีนโควิดมีแล้วค่ะแต่ว่าไข้หวัดใหญ่ขอรอประกาศอีกนิดนึงว่าเขาจะจัดสรรมาเมื่อไหร่เดี๋ยวมาแล้วจะเสียเวลาอาจจะรอนิดนึงก็ได้เพื่อว่าถ้าเกิดเราอยากจะมาฉีดคู่พร้อมกันแต่ถ้าเราไม่คิดจะฉีดคู่เราอาจจะฉีดโควิดก่อนแล้วก็เดี๋ยวไข้หวัดใหญ่มาเราจะมาอีกรอบก็ได้แต่ว่าถ้าจะมาฉีดพร้อมกันเนี่ยรอนิดนึงเพราะว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่ยังไม่ได้รับการจัดสรรมาแต่โควิดเนี่ยมีตลอดค่ะแล้วก็ฉีดทุกวันศุกร์ถ้าที่โรงพยาบาลแม่และเด็กนะคะ
ค่ะ ค่ะ
8 โมงถึงเที่ยงค่ะ
ค่ะ 8 โมงถึงเที่ยงเลยนะคะกับคุณหมอสิทธพันธ์ยุตบุตรค่ะนายแพทย์เชี่ยวชาญรองผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่1เชียงใหม่กรมอนามัยทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกค่ะ พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนช่วงสุขภาพก็เสี่ยงแห่บดีปากันได้ก็วันจันทร์ 6 โมงครึ่งถึง 7 โมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ AM Stereo ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ คลื่นสายสุด ออกอากาศใน 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือผ่อตึงภาพได้ยินตึงเสียง ตี้ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ตี้ไหนก็ฮับฟังกั๋นได้ทั่วโลก ข้าเจ้าแสงเทียน เฮียมทรัพย์ พร้อมวิทยากรวันนี้ นำรายการจากท่านฟังไปก่อน ปะกั๋นได้ในเตื้อต่อไป ตางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า
นี่เธอ ฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุ มก. หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทยสามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่งที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด